ธอร์ที่ใช้หมัดแทนค้อน เหตุการณ์นี้ธอร์จะเป็นผู้ที่ยกค้อนโยเนียไม่ได้ เขาต้องทนเห็น Asgard ถูกเผา เห็นโลกมนุษย์โดนโจมตี แต่ไม่ว่ายังไงเขายังยกค้อนไม่ได้ แถมยังโดนกวนจากโยเนียอีก มันตามเข้าไปทุกที่ ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงและอยู่ที่ไหน เพื่อตอกย้ำว่าเขานั้นไม่คู่ควร ธอร์เนี่ยได้พยายามหนีแบบสุดขอบโลก โยเนียก็ยังตามหาเขาจนเจอ จนเขาเนี่ยไม่ไหวกับโยเนียแล้ว ต่อยค้อนจนหมัดเลือดออกเลย แล้วธอร์เนี่ยก็ได้เจอกับเหลยกง ผู้เป็นผู้พิทักษ์แห่งคุนลุ้น ถ้าผมพูดผิดเนี่ยขออภัยนะครับ และคอมเมนต์แก้ผมด้วยนะ เขาได้มาทักทายธอร์แถมสอนอีกว่าหมัดที่ธอร์ต่อยน่ะมันเต็มไปด้วยความโกรธ มันขาดเป้าหมาย เหลยกงเนี่ยได้พาธอร์เข้าคุนลุ้น และบอกกับธอร์ว่ามือของธอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ไว้ใช้ยกค้อน แล้วเขาก็ได้ฝึกธอร์ให้เป็น ironfist คนใหม่ แล้วธอร์เนี่ยก็ได้ฝึกจริงจัง เขาฝึกต่อยอย่างเดียวเลย ต่อยโยเนียซ้ำไปซ้ำมาจนเลือดเนี่ยมันท่วมมือท่วมตัวไปหมด เขาฝึกต่อยโยเนียวันแล้ววันเล่า จากที่โยเนียไม่ขยับไปไหน ธอร์ต่อยจนโยเนียเริ่มมีอาการสั่นขึ้นมา แล้วอยู่ดีๆโยเนียก็หลบธอร์ซะงั้น กวนนี่แบบนี้ ธอร์เนี่ยได้ตามไปต่อยโยเนียไม่ว่ามันจะไปไหน เขาก็ตามไปต่อยมัน แล้วโยเนียก็ได้แสดงพลังที่แท้จริงของมันออกมา มันเรียกสายฟ้าลงมาโจมตีใส่ธอร์ แต่สายฟ้าของโยเนียก็ไม่ไหวกับธอร์คนใหม่คนนี้ เขาต่อยโยเนียจนมันสิ้นพลังไปเลย ซึ่งธอร์ปราบมันได้แล้ว แล้วเหลยกงเนี่ยก็มาบอกกับธอร์ว่าเขาเนี่ยสามารถยกมันได้แล้ว แต่ธอร์เนี่ยไม่อยากจะใช้ค้อนอันนี้แล้ว นี่คือสิ่งที่เหลยกงคาดหวังไว้ เขาได้จู่โจมใส่ธอร์แล้วบอกว่าเขาคือด่านสุดท้ายที่เป็นบททดสอบของธอร์เพื่อทำให้ธอร์ได้ชื่อว่าเป็น Iron Fist ธอร์ต่อยทีเดียวเหลยกงกระเด็นไกลมากไปยันประตูที่ผนึกมังกรไว้เลย ซึ่งประตูได้เปิดออกแล้วธอร์ก็ได้รู้ว่ามังกรมันไม่อยู่แล้วทำให้พลังของ Iron Fist เนี่ยมันไม่อยู่แต่แรกแล้ว เหลยกงได้บอกกับธอร์ว่าเขาไม่ได้สอนธอร์ให้ใช้อาวุธอะไร นอกจากมือสองข้างของธอร์หมัดทั้งสองของธอร์มันมีเสียงที่ดังกว่าสายฟ้าอีก แล้วธอร์ก็ได้เป็นเทพเจ้าแห่งกำปั้น ซึ่งโยเนียก็กลับมาง้อธอร์ ธอร์เนี่ยก็ให้มันตามเขาไปด้วย แต่อย่ามาขวางทางเขาคนนี้เด็ดขาด